ถ้าไม่อยากให้สีส้มเป็นนายกยกมือขึ้น น้อยกว่าเหรอ อันตรายนะเนี่ยจะบอกให้ แต่ว่าก็ไม่เป็นไรหรอกครับเพราะว่ายังไงมันก็ต้องผ่านด่านพระอรหันต์ ประเทศนี้เขาดีไซน์ออกมาแล้วว่าประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข นั่นหมายถึงพระมหากษัตริย์มีอำนาจสูงสุด แล้วลูกน้องของพระมหากษัตริย์ก็คือสวและทหาร การเลือกตั้งของประชาชนเป็นแค่ส่วนหนึ่ง อีกส่วนหนึ่งก็เป็นส่วนของเจ้านะครับเพราะฉะนั้น อย่าไปคิดอะไรมากเลยถ้าพรุ่งนี้โหวตแล้วพิธาไม่ได้เป็นนายกก็อย่าไปเสียใจ เรื่องมันก็เป็นเช่นนี้ นะครับ เราก็ต้องอยู่ต่อไป นะครับ
เอาเลยครับ ผมไม่เดิม
ลุงเขาไปแล้วเขาไม่เอาแล้วเขาเบื่อแล้วลุงอ่ะ ผมก็เบื่อผมก็บอกแล้วไปไล่ผมไล่เขาไปตั้งนานแล้วผมไล่เขาไปตั้ง มัน8 ปีพี่น่าจะพอแล้วพี่ตู่เอ้ยคนเก่งๆในประเทศไทยเนี่ยมีอีกเยอะ นะครับ ที่จะทำอย่างไรให้ประเทศไทยเดินต่อไปได้ด้วยความสมานฉันท์ปองดองสามัคคี การ ที่ไปดึงเอาอเมริกาเข้ามาลบกับจีนเนี่ยเป็นอันตรายมากที่จะทำให้ประเทศเราต้องถูกทำลายอย่างย่อยยับถ้าเกิดสงครามนี้ เพราะฉะนั้น ผมไม่เลือกสีส้มแน่นอน ด้วยข้อหานี้นะครับข้อหาอื่นผมไม่สนแต่ผมเลือกอย่างเดียวว่าถ้ามึงดึงอเมริกาเข้ามา ปกครองประเทศไทยตั้งฐานทัพรบกับจีนแล้วอะไรมันจะเกิดขึ้นประเทศไทยก็จะต้องเป็นโครเอเชีย เราจะเป็นประเทศ แบบเดียวกับที่ รัสเซียรบกับ ยูเครนปัจจุบันนี้นะครับ จะเอางั้นไหมล่ะ ถ้าจะเอาอย่างนั้นก็ได้ผมจะสนับสนุนให้พิธาเป็นนายก เอาไหม อยากมีสงครามใช่ไหม ถ้าอยากอยู่ดีกินดีก็อยู่แม่งไปเฮี้ยๆแบบนี้แหละ อยู่ไปเฮี้ยๆอย่างนี้ไม่ต้องไปเปลี่ยนเฮี้ยอะไรเลย ดูเข้าไปดูเขาผู้ใหญ่เขาทำอะไรไป บ้านนี้เมืองนี้มันมีเจ้าที่เจ้าทาง เพราะฉะนั้นถ้าทำอะไรเกินเลยกว่าเจ้าที่เจ้าทาง เขาก็ต้องสกัดกั้นอยู่แล้ว เจ้าที่เจ้าทางนี้มีเขาเรียกตีจูเอี้ยภาษาจีนเขาเรียกตีจูเอี้ยใช่ไหม มีเจ้าที่ดินอยู่แล้วเราเกิดมามันต้องมีตีจูเอี้ยเราต้องกราบไหว้ แต่ถ้าไปรับ ลัทธิของฝรั่งเศสหรืออเมริกามันไม่มีตีจูเอี้ยมันไม่มีใครมีบุญคุณทุกคนเท่ากันหมดแล้วเป็นไงประเทศมันเละชิบหายเลย อเมริกาตอนนี้เละชิบหายเลยฝรั่งเศสเละชิบหายเลย ต้นแบบของประชาธิปไตยเละชิบหายเลย ดีไซน์ประชาธิปไตยแบบของตัวเองดีกว่าจีนดีไซน์ประชาธิปไตยแบบ ประชาธิปไตยแบบสังคมนิยม ไทยดีไซน์ประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข มันก็จบแค่นี้แหละแต่ถ้าจะไปเอาประชาธิปไตยแบบอเมริกาเข้ามา ลบกันอย่างเดียว แล้วเละอีก20 ปีก็ไม่ฟื้น20 ปีผมคงตายไปแล้วล่ะ แต่พวกท่านจะอยู่ยังไงลูกหลานท่านจะอยู่ยังไง คิดให้ดี ใครอัดเทปก็เอาไปเผยแพร่ใน YouTube ได้เลยนะผมอนุญาตเพราะว่าผมพูดเรื่องจริงพูดมาจากหัวใจไม่ได้เกลียดชังคุณพิธาไม่ได้เกลียดชังใครแต่นี่เป็นเรื่องจริง นะครับ สมเด็จพระเจ้าตากสินกู้